สิ่งที่ฮุนเซนทำในเวลานี้ผมคิดว่า เขาทำเพื่อตอบโจทย์การเมืองในประเทศนะครับก็คือว่าการที่มันมีความขัดแย้งกับไทยมันเป็นเวลานานเนี่ยนะครับอำนาจการเมืองของฮุนเซนจะค่อยๆอ่อนแอลงเพราะการปิดด่านต้องย้ำว่าการปิดด่านเนี่ยฮุนเซนเดือดร้อน
อืม
กัมพูชาเดือดร้อนนะครับแล้วถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีเนี่ยสมัยตั้งแต่สมัยที่คุณยิ่งลักษณ์ขอโทษคุณแพทองธารยังเป็นนายกอยู่เนี่ย
ครับ อืม
สิ่งที่กัมพูชาต้องการคือการกลับไปเปิดด่าน
อืม
ทุกครั้งเนี่ยเขาพูดตลอด
เขาจะพูดแต่เรื่องนี้
ต้องใช่เพราะว่าการเปิดด่านปิดด่านเขาเดือดร้อนจริงๆแล้วการที่คนงานกัมพูชากลับไปประเทศอย่างมากเนี่ยนะครับตอนนี้ปัญหางานไม่มีเงินไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฮุนเซนต้องทำคือการปั่นกระแสการเมืองขึ้นมาเพื่อหลอกคนกัมพูชาว่าอยู่แบบนี้ต่อมีสิทธิชนะสู้ไทยได้
อืม อืม
สังเกตไหมครับล่าสุดก็ถึงต้องพูดว่าอะไรพูดว่าปิดด่านอีกร้อยปีเขาก็ไม่เป็นไร
อืม
ซึ่งเป็นการโกหกถ้าปิดด่านไม่เป็นไรทำไมต้องพยายามเจรจากับไทยอะไรเรื่องขอให้เปิดด่านขอให้เปิดด่านขอให้เปิดด่านเป็นเรื่องแรกไอ้คลิป Uncle เนี่ย ธีมของคลิป Uncle คืออะไรคือเรื่องเปิดด่าน
ถูกต้องเขาก็ขอไงว่าเปิดด่านกี่ชั่วโมงแล้วเขาจะเปิดตามทันที
ใช่ใช่เพราะคลิป Uncle เนี่ยมันจะสามเดือนแล้วนะคนที่พูดตั้งแต่สามเดือนว่าอยากให้เปิดด่านตอนนี้โดนปิดมาสามเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นคนผมว่าลงแดงแล้วว่า แต่เป็นคนลงแดงที่ปากแข็งว่าไม่มีผลไม่มีผลอะไรแต่มีผลแน่นอนเพราะการสร้างสถานการณ์ชายแดนเนี่ยสำหรับผมคือการสร้างสถานการณ์เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนะครับปลุกระดมคนกัมพูชาว่า
ครับ
ถึงเศรษฐกิจไม่ดีทำมาหากินไม่ได้สู้กับไทยต่อ